ใกล้วันหวยออกแล้วนะคะ เราได้มาจุดธูป ขอหวยไอ้ไข่กันแล้วค่ะ ดูกันนะกันเอาเองเนาะ เห็นเป็นเลขอะไรกันคะทุกคน แล้วแต่ดวงนะคะ ดวงใครดวงมันเลย ส่วนเราดูเป็นเลข ห้าศูนย์หก หรือห้าเก้าหก ห้าศูนย์หก ดูกันชัดๆ ดูกันให้กระจะกระจะ เห็นกันหรือยัง ตีกันได้หรือยัง ชัดไหมเอ่ย นี่แหละค่ะ ของงวดวันที่ หนึ่งมิถุนายนนะคะ เอาไปเสี่ยงโชคกันค่ะ ดูกันอีกที